สำบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่หกกันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่หกกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดสามสอง แปดสามสองเลขสองตัวล่างออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่หกกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดสามสอง แปดสามสองเลขสองตัวล่างออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่หกกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดสามสอง แปดสามสองเลขสองตัวล่างออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่หกกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดสามสอง แปดสามสองเลขสองตัวล่างออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่หกกันยายนครับเลขสามตัวบนออกแปดสามสอง แปดสามสองเลขสองตัวล่างออกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ